อาสตาชุดว่ายน้ำสามารถเอามาเล่นได้จริงไหม หรือจะเป็นตัวละครที่ดันพลังอย่างเดียว และ def สามหมื่นจะถึกขนาดไหน บวกการ์ดห้าดาว สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนมาลองดูอาสตาสามดาว การห้าดาว ตัวละครพลัง หกหมื่นเจ็ดพัน อุปกรณ์ที่ใช้ณตอนนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ def หกช่อง ออฟในเรื่องปลุกพลังอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่เรียกได้ว่าบางอันอาจจะแทบไม่ได้ปลุกพลังนะครับ ใส่ไปก่อนเฉยๆเพื่อดันค่า def มาโชว์สำคัญก็จะอยู่ที่เครื่องประดับ ประดับเนี่ยก็จะมีต่างหูบวกสิบสองนะครับเป็น แอล อาร์ นี่เห็นไหมเวลาเราถอดเนี่ยพลังก็จะหายไปประมาณ หกพัน นะครับและค่า def จะหายไปประมาณ สามพัน ด้วยกัน แล้วก็จะมีสร้อยนะครับที่บวก def สามสิบสามเปอร์เซ็นต์มีแหวนนะครับมี def เปอร์เซ็นต์ด้านล่างด้วย ถ้าอาสตาหาพวก crit rate มาได้สัก แปดสิบ ผมว่าจะ work มาก เขาจะยืนทนยืนนานยืนยาวเลยนะครับ ในเรื่องพรสวรรค์ผมก็จะเลือกเป็นป้องกันอดทน สีเขียวก็จะเลือกเป็นพรจอมเวทแล้วก็ต้านทานความเสียหาย ส่วนการ์ดอย่างที่เห็นนะครับห้าดาวความสามารถของการ์ดเลยก็คือ เขาก็จะให้ผลฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดตามจำนวน debuff ที่ล้างออก คือ skill สองของอาสตาเนี่ยเขาสามารถย้าย debuff จากพันธมิตรหนึ่งชนิด ทุกคนมาอยู่ที่ตัวเองได้ แล้วก็ให้ผลล้าง debuff ออกกับตนเอง แต่ถ้าเรามีการ์ดจะได้ผลอมตะด้วยหนึ่ง turn ตัวเขาสามารถอมตะได้นะครับ debuff เนี่ยก็จะเป็นพวกลดเกราะเป็นพวกหมดสภาพ เป็นพวกลด speed อะไรพวกนี้นะครับ แต่พวก stun ไม่สามารถย้ายได้นะครับ หรือจะเป็นความเสียหายต่อเนื่องก็ย้ายไม่ได้ และ skill แรกก็จะสามารถล้าง buff จะมีโอกาสอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วน skill พิเศษนะครับจะยุยุเป้าหมายได้ ถ้าเราอัพเลเวลสองเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง turn ด้วยกันนะ ให้ผลสอง turn นี่ถือว่าแจ่มมาก แล้วก็จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ผลยุยุกับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn ส่วน skill ผสานมีโอกาสที่จะ stun ศัตรูได้ แต่โอกาสจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน อัพเต็มเลเวลห้าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และ skill พิเศษเฉพาะตัว เมื่อเริ่มการต่อสู้จะให้ผลปิดกั้นสถานะผิดปกติ ก็จะเป็นพวกกัน stun ได้เหมือนกันนะครับ และก็ในส่วนของ skill ติดตัวเมื่ออัปเกรดถึง สอง ดาว เขาจะให้ผลลดความเสียหายที่ได้รับ สามเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนยุยุที่ศัตรูได้รับอยู่ อย่างน้อย หนึ่ง ตัวจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ายุยุได้ สี่ ตัวก็อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่โอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยยากมากอาสตาชุดว่ายน้ำบางคนเขาเอามาเป็นตัวละครผ่านหอ อย่างเช่นหอเจ็ดห้า เอจะยุยุตัวไหนดี ถ้าไม่ตายก่อนเลย นี่ครับยุยุสอง turn แล้วก็มีโอกาสที่จะยุยุตัวอื่นได้ด้วย โดยพื้นฐานแล้วตัวละครถึกมาก จะถึกแบบถึกแล้วถึกอีกนะครับ skill แรกก็สามารถล้าง buff ศัตรูได้ด้วยนะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากตัวเนี้ย ก็ปั้นได้นะครับ แต่จะเล่นได้ดีขนาดไหน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราเจอ เพราะด้วยความที่ว่าถ้าทีมฝั่งตรงข้ามไม่ได้ใส่ debuff อาจจะไม่ค่อยเกิดประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ ปิดกั้น ลดพลังเวทนี่เห็นไหมอย่างลดพลังเวทเนี่ย สามารถใช้ได้นะครับ สามารถโอน debuff ได้ ผมจะกาง barrier ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ ฮิวสักหน่อย ปั๊บเราใช้ไม่ได้ใช่ไหม นี่เราลองกดโอนย้ายมาก่อนนะครับด้วย skill ที่สอง ก็จะเป็นการโจมตีไป ปึ๊บนี่เห็นไหม ลดพลังเวทเนี่ยก็จะถูกโอนมานะครับเออตัวฮิวเราโดนไปแล้วเดี๋ยวรอรอเปิด barrier แล้วกันนะครับรอบหน้าโดนลดพลังเวทไม่ต้องสนใจ skill ติดใบเถื่อนและโหดร้ายมากแต่บอกเลยว่าตัวละครยังถึก <laughs> จะเห็นได้เลยว่าถึกมากๆนะครับกลาง barrier ไปอืมแล้วยังไงซิตีด้วย skill ธรรมดาใส่ลดเกราะไปใส่ลดเกราะตีตาเรียบร้อย turn มาเท่าเท่านั้นโนเอลตีธรรมดาไปอีกนะครับพอได้ turn พิเศษปุ๊บเราก็ตีธรรมดาไปอีก ส่วนถ้าเราเอาไปต่อสู้ arena ก็ยังน่าจะพอสู้ได้อยู่กดตบเด็กแล้วกันนะครับ <laughs> คนพลังแสนเจ็ดเจอสองแสนห้าเกือบสองแสนหก เอ้ยผมลืม set skill ปล่อยเขาใส่ดีบง debuff ก่อนนะครับ อืมจูเลียสลง skill แล้วก็โนเอลนะครับเดี๋ยวเราเปิดโล่ barrier ให้ตนเองนี่แหละ ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง ขอเช็คหน่อยซิ มีในส่วนของลดพลังป้องกันนะครับกับตีตา โนเอลก็จะมีลดต้านคีเนาะ อืม ลาเดสผมก็จะลง skill ไปแล้วกันนะครับเปิดโล่ เดี๋ยวรออาสตา ว่าถ้าเราโอนย้าย debuff จะเป็นยังไงนะครับ จูเลียสฝั่งตรงข้ามลง skill มา นี่เห็นไหมปิดกั้นสถานะผิดปกติก็คือเขาจะไม่โดน stun นะครับ แล้วเราก็จะตรงนี้เลยครับ ตีไป สับแตงโม ฟื้นฟูพลังชีวิตเห็นไหม เด้งโคตรดีแล้วก็โอนมาจากตัวละครอื่น แต่ถ้าโดน ใหม่เนี่ยก็เรียบร้อยครับผม คือในส่วนของลดพลังป้องกันเนี่ยโดนโอนย้ายไปแล้วนะครับแต่เขาก็จะสุ่มเอามาอยู่ดีนะถือว่าเอาเรื่องอยู่นะส่วนเดี๋ยวรอ skill ที่สามนะครับยั่วยุดูว่าจะเป็นยังไง แต่ในเรื่องการโดน skill เห็นไหมครับก็จะมีพวกต้านทงต้านทาน ถึกมากๆส่วนใหญ่โดนแล้วไม่ค่อยตาย แล้วก็ skill นี้นะครับ พิเศษ ฟึ้มเรียบร้อยครับยั่วยุสอง turn แต่ถ้ายั่วยุตัวละครตีหมู่ก็ นะ ไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่แต่ถือว่าได้อยู่ ในระดับหนึ่งนะครับถ้าเอาไปเป็นตัวแท้งในการผ่านด่านตะลุยด่านพอเอาไปแท้งได้บางด่านบางดันนะครับนอกจากเจ็ดสิบห้าชั้นแปดสิบยังพอแท้งได้ชั้นเก้าสิบได้นะครับชั้นร้อยก็น่าจะได้อยู่ เอาไปแทนพวกมาร์กอย่างเงี้ยเผื่อคนไม่มีปั้นได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่อง พี พี ก็อย่างที่เห็นเลย ถ้าได้โอนย้ายถ่าย debuff มา ก็จะฟื้นฟูพวกพลังชีวิตได้ดี แต่ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับทีมของเราด้วยนะครับ ว่าทีมของเราจะเป็นประมาณไหน แต่ skill ถ้าไม่ตายก็เอาเรื่องอยู่ในระดับหนึ่งนะ เห็นไหมเมยุยุเยาะเย้ยสอง turn น่ะ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยจะอยู่ที่ turn เดียว แต่นี้สอง turn ด้วยกันนะครับ และมีโอกาสที่จะยั่วยุเยาะเย้ยตัวละครอื่น เด้งเดือได้ด้วย ตัวละครก็จะถึกมากๆ ยังไงสิ ตีเข้าไปครับ ล้าง buff ศัตรูได้ ใส่ skill มีปิดกั้น buff ชุบขึ้นมา อาสตาลง skill โอ้ ลงสองหมื่นกว่า ถือว่าแรงถือว่าแรง ขนาดมีป้องกันสามหมื่นนะ แต่โดนคีไปสองหมื่นเจ็ดอะ ถึกได้แต่อาจจะไม่พอ แต่บางทีตัวนี้ก็ถึกเกิน ไหนขอดูหน่อยสิ ว่าเขาใส่อะไรไปทำไมถึงถึกขนาดนี้ พรแห่งการปกป้อง ตีด้วยลาเดส แล้วก็ตรงนี้เลย จูเลียส ปิดฉากเข้าไป จบ ก็ลองอีกสักทีมแล้วกันนะครับ เราจะได้ลองให้รู้ ดูให้ชัด มาถึงก็ลง skill ไปก่อน โดนลาเดสด้วยเป็นไงล่ะ แล้วก็โนเอลนะครับ หายยกตี้ <laughs> บางทีความแรงของ skill ก็เกินเหตุเกินผล อ๋อ ผมลืมของจูเลียสเนี่ยผมไปใส่ให้โนเอลนะครับ ก็ว่าทำไมจูเลียสเบา แล้วทำไมโนเอลแรง เป็นเพราะแบบนี้นี่เอง ใส่สลับผิดตัว โดนลด speed นะครับ จังหวะนี้ แต่ buff เบิบนี่เยอะมาก โอนยงโอนย้าย เดี๋ยวเรามาลองดูอาสตาหนึ่งสี่ดูหน่อยแล้วกันนะครับ เจอคนที่มีพลัง สองแสน ป้องกัน สามหมื่น อาจจะไม่ใช่ที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าจะทำให้ถึกจริงต้องมีพวก cri res damage res อะไรพวกนี้ damage res ก็จะเป็นต้านทานความเสียหาย cri res ก็คือศัตรูก็จะตีไม่ค่อยติด cri นะครับ แต่นี้เขาโดนลดคล่องตัวนะ ถือว่าได้อยู่นะครับ อ่า ไม่มี debuff โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอเปิด skill ถ้าไม่ตายไปก่อน ผม auto ไว้เซตอย่างนั้น ยูยูสองตัวเห็นไหม เด้งได้อยู่โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามี แต่ต้องเล่นไปเป็นตี้เป็นเป็นทีมน่าจะ work กว่านะครับ โดน skill ที่สองสูญเสียความคล่องตัว โอ้ยติด stun ด้วย skill นี้ด้วย น่าจะเรียบร้อยครับ พอหมด turn เริ่มต้นปุ๊บเรียบร้อยเลย ถ้าไม่ติด stun น่าจะได้ฮิวเลือดอยู่นะผมว่า แต่ฮิวเลือดอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็หล่นอยู่ดี โดนหลักร้อยแต่ก็หล่นอยู่ดี เฮ้ย โอ้โห หล่น เล่นแบบขำๆได้นะครับ แต่เล่นจริงจังอาจจะไม่ไหว เพราะต่อให้ def สามหมื่นใช่ว่าตัวละครจะถึกยืนได้ การที่เรามี def แล้วก็ต้องมีต้านคีด้วย จะช่วยเสริมได้ดี งั้นก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ผมพามาดูอัสตาประมาณนี้ดีกว่า ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับอัสตาชุดว่ายน้ำเปลี่ยนและเก็บเข้ากุไปใช้มาร์คดีกว่า